ก็ขอเรียนครูที่เคารพนะครับก็ ปัญหาของกลุ่มที่สี่ของเราเนี่ยก็คือปัญหาไม่รู้จะกินข้าวกับอะไรนะครับ รายชื่อสมาชิกในกลุ่มนะครับมีนายฐปนนท์จุ้ยสุวรรณเลขที่หนึ่งครับนายพานุพงศ์รักษาแก้วเลขที่สี่นายปวริศมากกลางเลขที่เจ็ดครับแล้วก็นายณฐณภัทรสุรินทร์วงศ์เลขที่เก้าครับ
ประเด็นคำถามนะครับก็หนึ่งก็คือกับข้าวคืออะไรครับสองก็ เลือกเมนูที่กินให้ครบห้าหมู่ไม่ออก สามเราเสียเวลาในการเลือกอาหารมากแค่ไหนข้อที่สี่หากเราได้รับสารอาหารไม่เพียงพอจะส่งผลอย่างไร ห้าผู้คนนิยมรับประทานอาหารเวลาไหนหกผู้คนนิยมกินอาหารประเภทไหนกัน เจ็ดนะครับการกินอาหารแต่ละช่วงวัยแตกต่างกันอย่างไร แปดคนแต่ละศาสนาไม่สามารถกินอาหารอะไรได้บ้าง เก้าผู้คนมักแพ้อาหารประเภทอะไรสิบวิธีการทำอาหารส่งผลต่อการเลือกเมนูหรือไม่ สิบเอ็ดนะครับคนส่วนใหญ่นิยมกินผักในเมนูอาหารหรือไม่สิบสองนะครับ ปัจจัยทางการเงินส่งผลต่อการเลือกเมนูหรือไม่ นี่คือรายละเอียดและสาเหตุนะครับในแนวทางแก้ปัญหาครับ
ที่ ที่มาและความสำคัญของปัญหานะครับ เนื่องจากการรับประทานอาหารนั้นสำคัญต่อการดำรงชีวิตเป็นอย่างมาก หากเราไม่ได้กินอาหารและไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอเราก็จะไม่มีพลังงานไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันนะครับ ทั้งนี้การเลือกเมนูก็สำคัญเช่นกัน แต่ในบางครั้งเรานั้นก็ไม่มีก็ใช้เวลาในการเลือกเมนูอาหารมากเกินไปทำให้เสียเวลาไปเปล่าๆนะครับ และในบางครั้งเราก็อาจจะเบื่ออาหารที่เรากินเป็นประจำแต่ก็ไม่สามารถเลือกเมนูอาหารอื่นได้นะครับ วัตถุประสงค์ของ เอ่อของเรานะครับ ด้านอาหารหนึ่งเพิ่มความหลากหลายของกับข้าวสองแก้แก้เบื่อกับข้าวซ้ำสามฝึกทำกับข้าวใหม่ๆ สี่เพื่อทราบวัตถุของเพื่อทราบวัตถุของเมนูที่จะทำห้าลดเวลาที่ใช้ในการเลือกเมนู สมมติฐานของเรานะครับ การพัฒนาสร้าง Application นี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับการแก้ปัญหาในการเลือกกับข้าวเช่น เลือกประเภทอาหารกับกับข้าวไม่ได้อยากได้กับข้าวรสชาตินี้แต่ไม่รู้จะทำเมนูอะไร ทำให้เสียเวลาไปกับการเลือกเมนูกับข้าวโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ฉะนั้นเราจึงสามารถใช้ Application ในการเลือกกับข้าวแบบสุ่มที่ทำให้ช่วยประหยัดเวลาในการเลือกอาหารและอาจทำให้เจอเมนูกับข้าวใหม่ๆที่ไม่ได้ประทานมานานแล้ว ขอบเขตการศึกษานะครับ หนึ่ง ขอบเขตการศึกษาด้านเนื้อหา ในการทำ Application นี้ ในในการทำ Application ที่ช่วยแก้ปัญหาการไม่รู้จะกินกับข้าวกินข้าวกับอะไร คณะผู้จัดทำได้ตั้งประเด็นคำถาม และแสดงและแสวงหาความรู้ในการในปัญหานั้นอย่างละเอียดรอบคอบ เข้าถึงปัญหาที่พบเจอและวิเคราะห์แนวทางการแก้ปัญหา โดยใช้โปรแกรมดังนี้ หนึ่ง โปรแกรม AppSheet สอง โปรแกรม Canva สาม โปรแกรม Google Sheet สี่ โปรแกรมโปรแกรม Google Drive ห้า โปรแกรม Classroom ขอบเขตด้านระยะเวลานะครับ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ข้อมูลหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับ อาการเบื่อเบื่ออาหารนะครับ คืออาการรู้สึกอยากอาหารหรือความต้องการรับประทานอาหารลดลงนะครับโดยภาวะเบื่ออาหารที่เกิดได้จากปัญหาสุขภาพกายและปัญหาสุขภาพจิตครับ การดำเนินงานนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ครับ มีคอมพิวเตอร์ครับ mobile phone แล้วก็ iPad ส่วนซอฟต์แวร์ที่ใช้ครับจะมี ห้า ตัวครับ คือ Google Sheet Google Doc Google Drive แล้วก็ Canva แล้วก็ AppSheet ครับ การการพัฒนาโครงงานเทคโนโลยี Application มีหกขั้นตอนครับหนึ่งนะครับคือการกำหนดปัญหา ปัญหาที่เรากำหนดไว้ก็คือผู้คนเบื่อกับข้าวเดิมๆที่กับข้าวใหม่ไม่ออกนะครับสองนะครับก็คือการวิเคราะห์ระบบ ระบบเดิมที่เราใช้ครับคือที่เป็นตัวจากวัตถุดิบที่มีในห้องครัวหรือทำกับข้าวเดิมๆครับ ระบบใหม่ก็คือจะทำ Application ที่ Application ไม่รู้จะกินข้าวกับอะไรดีครับ ประกอบด้วยเมนูประเภทอาหารแล้วก็ข้อจำกัดของประเภทอาหารครับวิเคราะห์ input process output นะครับก็ input คือประเภทอาหารครับ process บันทึกประเภทอาหารแล้วก็ไปที่สุ่มอาหารครับ output คือประเภทอาหารนะการลำลองนะครับ คือเริ่มต้นกับโปรแกรมเมนูรายชื่อประเภทอาหาร การส่งอาหาร แล้วก็จบโปรแกรมครับสามคือการออกแบบครับ ก็ตามรูปเลยครับ
การดำเนินงานนะครับ Data อันนี้เป็น Home นะครับ อันนี้เป็นคณะผู้จัดทำครับ อันนี้เป็นเมนูครับ รายการอาหารครับ การสุ่มอาหารครับ ยู เอ็กซ์ Home ครับ อันนี้ Home กันครับ อันนี้เมนูครับ เมนูครับ ผู้จัดทำครับ รายการอาหารครับ อันนี้รายการอาหารอันที่สองครับ อันนี้การตรวจผ่านต่อไปครับ Test System การติดตั้งระบบครับหนึ่งทำทำคู่มือการใช้งานและคู่มือการติดตั้งส่งผ่านทางอีเมลที่ได้ลงทะเบียนไว้ สอง ส่งแบบประเมินการติดตั้งระบบและคุณภาพของ Application เพื่อหาจุดบกพร่องและนำไปแก้ไขครับ การบำรุงรักษา หนึ่ง นำแบบประเมินที่ได้รับการประเมินมาวิเคราะห์และปรับปรุงแก้ไข สอง หลังจากทำการแก้ไขครับทำการทดสอบอีกครั้งก่อนนำมาใช้งานครับ อันนี้ผลการศึกษาครับ อันนี้เป็นแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือครับ อันนี้สรุปผลอภิปรายนะครับ จากปัญหาเบื่อกับข้าวเดิมๆคิดกับข้าวเมนูใหม่ไม่ออกนำไปสู่การออกแบบและพัฒนา Application กินไรดี ซึ่งได้ทดสอบใช้ ซึ่งได้ทดสอบใช้พบว่ามีมี มีสามารถเลือกเมนูใหม่ๆได้เยอะขึ้นกว่าเดิม และสามารถลดอาการเบื่ออาหารได้ จากกลุ่มพวกเราขอจบการเสนอเอ้ย ขอจบการเสนอสไลด์ ต่อไปเป็น Application ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับการนำเสนอของพวกเรา ต่อไปไปดูแอปกันเลยนะครับ อันนี้แอปของพวกเราเนี่ย ก็จะเป็น ก็จะเป็นแอปการสุ่มอาหารนะครับ โดยมีหน้าต่าง Home ก็คือเราจะเข้ามาใน Home เนี่ยแล้วเรากดเลือกที่เมนูนะครับ ที่เมนูเนี่ยเราจะมีสามรายการคือหนึ่งรายการอาหารสองสุ่มอาหาร และก็สามผู้จัดทำครับ ก็คือเราใช้รายการอาหารเนี่ยเพื่อดูว่ารายอาหารที่เราจะสุ่มเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อเป็นการ จำกัด เพื่อเป็นการแบบวางขอบจำกัดว่าแบบ มีอะไรบ้างนะครับ สอง เมื่อเราดูรายการอาหารแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถมากดสุ่มอาหารนะครับ โดยเราจะนำลิงก์เนี่ยลิงก์ของเว็บ Spin เนี่ยมาติดตั้งในในโปรแกรมนะครับ เพื่อ เวลากดในโปรแกรมเนี่ยมันจะลิงก์ไปยังเว็บที่เราตั้งไว้ครับ ที่เราสร้างไว้ และสามารถสุ่มอาหารได้ครับ เมื่อเราสุ่มอาหารได้เนี่ยสมมติว่าอันนี้ใช่ไหมครับผมได้ข้าวผัด ผมก็สามารถเลือกได้ว่าผมจะไปซื้อข้าวผัดหรือว่าทำข้าวผัดเอง โดยที่อาหารแต่ละวันอ่ะมันจะไม่ซ้ำกันเลยครับ เพราะว่า เราเราเนี่ยมีหลายตัวเลือกแล้วก็ใช้แบบว่า ดวงของเราในการสุ่มอาหาร ว่าเราจะได้อาหารที่เราอยากอยากกินไหมครับ ถ้าเราไม่ได้ของที่เราอยากกินเนี่ยเราก็จะแบบคิดว่าวันนั้นอ่ะเป็นวันที่แบบลองอะไรใหม่ๆนะครับ ซึ่งทำให้ความเบื่ออาหารของเราเนี่ยลดลง โดยแอปของเราก็จะมีประมาณนี้ครับ เข้ารายงาน ครูครับต้องนำเสนอรายงานไหมครับหรือว่านำเสนอแค่แอปกับสไลด์อ่าอาจารย์ครับ
อ่า รายงาน รายงานเราทำเราทำลิงก์แปะไว้หรือยังคะที่หลัง
อ่าแปะไว้นะครับโครงงานที่
แปะไปแล้วโอเครายงานกับแอปเนาะแค่ทำลิงก์ไว้โอเค
โอเคครับ
เรียบร้อยแต่ว่ารายงานที่เดี๋ยวครูจะตรวจอีกทีหนึ่งคือในสัปดาห์หน้าค่ะ
ต้องไป นำเสนอโครงงานไหมครับ อ่าโอเคครับ
สัปดาห์ เออค่อยตรวจในชั่วโมง ตอนนี้ให้เวลาในการอ่าในการทำรายงาน แต่ก็ต้องเอาไปแปะลิงก์ไว้ในสไลด์เนาะแล้วก็เวลาครูตรวจครูจะตรวจ
อ่า ได้ครับ
โอเค อ่าเรียบร้อย
อันอันนี้ทำไปเยอะแล้วครับ
อ่าโอเคโอเค
แล้วแค่นำข้อเสนอแนะมาใส่ครับ
อ่าโอเคค่ะเรียบร้อยเรียบร้อยตบมือให้เลยเสร็จเรียบร้อยวันนี้